นี่เขาเรียกอะไรนะ ตั๊กแตนตำข้าว เก็บเฉพาะยอดที่มันอ่อนๆนะคะ ถ้ายอดที่มันแก่เราก็ไม่ต้องเก็บนะคะ อันนี้ เราสามารถใส่ลงไปได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมูอ้วนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนไปเก็บผักขมนะคะ ผักขมแบบนี้เลย อันนี้คือเขาเรียกว่าผักขมนะคะ ก็อันนี้หมูอ้วนชอบกินมาก เมื่อวันก่อนมาดูข้าวไร่เห็นนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายคลิปเก็บผักขมดีกว่า ซึ่งหมูอ้วนใส่เสื้อตัวนี้มาเพราะว่าตอนเช้าที่หมูอ้วนมาฝนตกนะคะ ก็เลยใส่เสื้อกันฝนไว้ แต่ว่าขี้เกียจถอดนะคะ ก็เลยใส่ไว้เลยละกัน เพราะว่าเผื่อแบบเก็บเก็บเก็บไปแป๊บนึงแล้วฝนตกอย่างนี้นี่ไม่ไหวนะคะ ต้องวิ่งกลับมาใส่อย่างนี้นี่ ก็เลยคิดว่าใส่ไว้เลยดีกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยดีกว่านะคะ ไปดูว่ามันจะมีไหมตรงนี้ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนู้นหมูอ้วนมา แต่ว่าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่ง ฝั่งนู้นมีอยู่หลายต้นเลย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ฝั่งนี้น่าจะมี เอ้ยเอ้ย แต่เราต้องลองไปดูก่อนว่ามีบ้างไหมนะ แถวๆนี้ อืม เห็นหนึ่งต้นแล้ว อยู่นี่ไง โอ้ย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  จะล้มเลย นี่เลย อุ้ย มี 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 มีตัวนี้อยู่ด้วย นี่เขาเรียกอะไรนะ ตั๊กแตนตำข้าว ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าน่าจะใช่หรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้ ลืมไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันนานๆกว่าจะเจอทีเลยมันจะเป็นงี้ ต่อยมวยหรือเปล่า เราอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ ปล่อยมันไป แล้วก็เก็บผักของเราไป เก็บเฉพาะยอดที่มันอ่อนๆนะคะ ถ้ายอดที่มันแก่เราก็ไม่ต้องเก็บนะคะ อันนี้ โอเค ไปต่อเลยผักอันนี้นี่อร่อยนะคะ หนูชอบกินมาก ก็ส่วนใหญ่เด็กดอยเขาจะชอบกินมากเลย ผักอันนี้ ผักขม ผักขมที่เหมือนจะเป็นผักขมที่ป๊อกไอ ป๊อกไอชอบกินแน่ๆเลยอันนี้ โดนแมงอะไรกิน เยอะโอ๊ยตรงนี้ก็มีนี่นะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินบ้าง ถ้ามันขมนะคะ เอาไปต้มก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วค่อย เอ่อ เอามาผัดกินนะคะ อร่อย ผัดใส่น้ำมันใส่ กระเทียมแค่นี้ แล้วก็ใส่เกลือให้มันเค็มๆแค่นี้นะคะ ก็กินได้เลย นี่ โอ้ย โอเค เดี๋ยวหมูอ้วนก็ จะเก็บให้ได้เยอะๆก่อนแล้วหมูอ้วนค่อยถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า เก็บมือเดียวแล้วก็ถ่ายมือเดียวนะคะ มันไม่ค่อยดีเก็บนะคะ เดี๋ยวมันจะเก็บได้น้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนที่ได้เยอะๆแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาต้ม ผักขมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอามาผัดต่อนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันไม่ขมมากนะคะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวใกล้จะเดือดปุกๆแล้วนะคะ เราก็ใส่เลย ที่จริงไม่ต้องรอน้ำร้อนก็ได้ อันนี้เราสามารถใส่ลงไปได้เลย ทำแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เหลืออีกครึ่งเดียว เอา เหลืออีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ ทำเผื่อมื้ออื่นๆบ้าง เอ่อ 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 หาช้อนมา แล้วก็ต้มไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ ค่อยเทน้ำออก แล้วก็เอามาผัดต่อเลย โอเค แล้วหนูก็จะใส่เป็นน้ำมันลงไปเลย อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ว้าย เสียงดัง อ้าว น้ำมันเราน้อยเกินไป เดี๋ยวเราใส่เป็นน้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืช อุ จนเราเศร้าฮัลโหล ใส่เกลือลงไป กินแค่นี้แหละค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็พร้อมกินนะคะอันนี้ เรียบร้อย โอเค ดีเลยแล้วก็ พร้อมกินนะคะอันนี้ โอเค เราก็มีกับข้าวพร้อมนะคะ ตอนนี้เราก็ กินข้าวกันดีกว่า ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะคะ เมื่อกี้หนูไปช่วงเช้าเช้า อุ้ย ข้าวตกเลย อันนี้ถ้าเรากิน ตอนที่ เอ่อ เราชิมในกระทะมันก็ยังขมๆนะคะ แต่พอเราเอามากินใส่ข้าวมันก็อร่อยเลยค่ะ นี่ไม่ขมเลยค่ะ เรากินกับพริก พริกจิ้มเกลือ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็เลย คัดจมูกนิดนึง เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อนนะคะที่นี่ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวฝนก็ตก เดี๋ยวแดดก็ออกนะคะ อร่อยมาก กินข้าวหมดถ้วยเลย โอเค แล้วก็ตอนนี้ หนูก็วันนี้หนูก็ไปถ่ายให้ดูว่าหนูไปเก็บผักขมมานะคะ แล้วผักขมต้องเอามาทำกินยังไง ก็คือเอามาต้มหนึ่งน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็ค่อยเอามาผัดใส่น้ำมัน แล้วก็กระเทียมด้วยนิดๆหน่อยๆ ใส่กระเทียมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เกลือแค่นี้นะคะ แล้วก็แล้วก็ชิมว่า มันยังขมอยู่ไหม ถ้าเราถ้ามันยังขมอยู่เราก็ใส่เกลือเข้าไปอีกนิดนึง แล้วก็ถ้าเอ่อสำหรับใครที่อยากใส่ผงชูรส ก็ใส่ชูรสต่อได้เลยนะคะ แล้วก็แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นชูรสมาก แล้วก็ ผัดอีกแป๊บเดียวเราก็กินได้เลยค่ะ โอเค ก็ อันนี้ก็เป็นผักหาง่ายๆ หาได้ตามทั่วไปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเอ่อแบบ พวกไร่ในเมืองอะไรอย่างนี้จะมีบ้างหรือเปล่า อันนี้หนูยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะหนูยังไม่เคยไปไร่ในเมืองอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าบนดอยอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าบนดอยอย่างนี้มีเยอะเลยค่ะ ผักอันนี้อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากด้วย เอ่อผักนี้ก็เป็นผักที่เอ่อ ที่หนังเอ่อป๊อกอายชอบกินนะคะ มันมีประโยชน์มาก
Chỉ mua sạp phí nữa mà.
แล้วก็ไม่มีสารพิษด้วยอันนี้ มันขึ้นของของมันเองโดยธรรมชาตินะคะ อันนี้แล้วก็มันก็มีประโยชน์มากแต่หนูไม่รู้ว่าประโยชน์อะไรบ้างแต่ที่รู้คือมีประโยชน์มาก โอเคก็คลิปนี้ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ วันนี้หมูอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ